สวัสดีครับ วันนี้นะเราจะมาอัปเดตลูกนกกันนะครับ ในตอนที่แล้วผมเอามาแค่สี่ตัวนะครับ ไม่ได้เอาตัวนี้มานะ ตัวนี้เป็นม่วงนะครับ Single Violet นะครับ ก็จะเอามาให้ดูเปรียบเทียบกับตัว Cobalt Opaline นะครับ ว่าเวลาที่มันเป็นในฝั่ง blue แล้วมันแตกต่างยังไงกับนก green ธรรมดานะครับ ก็ สองตัวนี้ก่อน คุยกันสองตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตบริเวณหลังนะ หลังจะลดสีไปเยอะเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมสีหลังมันจะเป็นสีฟ้าๆสว่างๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนู้นไม่ได้ลดสีนะครับ ตัวนู้นเป็นสี Single Violet นะ เป็นเป็นสีม่วงนะครับ อ่าลองเทียบดูสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งหลังหลังลดสี ตัวหนึ่งหลังไม่ลดสีนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น normal นะครับ ตัวนี้ตัวตัวม่วงเนี่ยฮะครอบค่อนข้างดีกว่านะ จริงๆตัวนี้ข้อเสียของมันเยอะเลยครับ ด้วยความที่ว่าหนึ่งผมเอาพ่อ split opaline แม่ opaline นะครับ มาชนกันนะ ใจร้อนนะฮะอยากได้ตัวผู้ ก็ตัวนี้ลุ้นให้เป็นตัวผู้นะครับ ถึงจะค่อนข้างมีคุณค่านะ แต่ถ้าสมมุติมันเป็นตัวเมียก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อ หลังหัวเปิดนะครับ หัวไม่ค่อยดีนะ ด้วยความที่ว่าเอาพ่อกับแม่ในชั้น เอฟ สี่ กับ เอฟ ห้า มาเจอกันนะครับ มันจึงทำให้ได้ลูกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ผัดขนหัวก็จะดำขึ้นนะครับ ดูตัวดูจากลักษณะแล้ว เพราะว่าบริเวณเงาขนที่เคยเป็นสีดำมันอยู่ที่ปลายเล็บผมเนี่ยฮะ อยู่ที่ปลายเล็บผมนี้ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ กล้องมันบางทีก็ไม่โฟกัสต้องขออภัยนะครับ สิ่งที่ยังเห็นได้นะครับ ในตัวนี้นะฮะก็คือลำหางนะครับ ลำหางบริเวณปลายเล็บนิ้วโป้งนะครับ ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็น opaline จริงๆอ่ะใน fishery มันไม่มีนะครับ มันยังไม่มีลำหาง แล้วก็ในหัวดำที่ F นิ่งๆ ดีๆ มันก็ไม่มีลำหางเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ยังมีลำหางอยู่นะครับ ก็เป็นโจทย์ที่ต้องแค่แก้ไขต่อไปนะครับหนึ่งแก้ที่ลำหางให้หายไปนะครับสองให้คอขาวขึ้นให้หัวดำขึ้นนะครับอ่าอันนี้เป็นนกธรรมดานะครับ เป็น Single Violet นะ Single Violet นะครับอืมซิงเกิลม่วงนะ ก็ คอดีหัวดีครับ ระดับหนึ่งบริเวณอกก็ใช้ได้ครับ ขาวสะอาดอยู่นะครับ ในกล้องมันอาจจะมัวๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆตัวจริงขาวนะครับ ขาวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึง green green วันนั้นก็มี opaline สองตัว และอีกตัวหนึ่งเป็น normal นะครับ ให้ดูความแตกต่างของ หลังหัว ของของ normal กับ opaline นะครับ ตัวที่เป็น normal เนี่ยครอบลึกชัดนะครับ ปกติเลยนะครับ เป็นเขียวหัวดำปกติธรรมดาเลยนะครับ นะครับ แต่ตัวที่เป็น opaline หัวเปิดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของ opaline กับ นก normal นะ แล้วก็หลังสีหลังบริเวณหลังนะครับ สีก็ลดลงนะครับ ส่วนลำหาง เท่าที่ดูตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีลำหางนะ ไม่ได้เป็นสีม่วงสีฟ้านะครับ ลำหางเป็นสีเขียวๆนะครับ เสมอกันกับตัวนะสำหรับตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีสีนะครับ ไม่มีสีนะ สีเดียวกับตัวนะ อันนี้ในกรีนนะครับ ก็ไม่มีสีก็นับว่า เอ่อ ถือว่าดีเลย แต่ถ้าเทียบกันนะครับ สีเขียวสองตัวเนี้ย เอฟ เจ็ด ตัว เอ่อ โคบอลตัวเนี้ย เอฟ ห้า นะครับ ตัวนี้ เอฟ ห้า รีบใจร้อนนะครับ จับมาเจอกันก่อนนะครับ ตัวนี้ เอฟ เจ็ด ด้วยความที่ คอมันเปิดกว้างอย่างเงี้ยฮะ หลังหัวมันเลยไม่ค่อยเต็มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องพัฒนาต่อไปนะครับ แต่พอมันโตขึ้นนะครับ มันจะปิดดำมาถึงถึงนิ้วผมเลยนะครับ ถึงปลายเล็บเลยนะครับ อืม มันจะค่อยๆดำขึ้นนะครับ ผลัดขนครั้งที่หนึ่งที่สองก็ว่าไป เอ่อ คอค่อนข้างสีส้มเยอะเลยนะ ตัวเนี้ย ค่อนข้างสีส้มเยอะเลย ลายเกล็ดไม่ค่อยมีนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อด้อยของ ของโอพลีนนะ ในหัวดำนะครับ ลายเกล็ดมักจะหายไปนะครับ น้อยตัวนะครับ ที่ลายเกล็ดจะชัดนะครับ ก็ต้องพัฒนาต่อไปนะ ทำให้คอเหลืองขึ้นนะครับ ตัวนี้คอค่อนข้างเหลือง เหลืองดีเลยนะครับ ดีกว่าตัวพี่เขา ตัวพี่เขาคือตัวข้างล่างนะครับ ตัวนี้หน้ากากดีกว่า คอดีกว่านะครับ อกก็ดีกว่านะ เดี๋ยวผมจับอกให้ดูนะครับ บริเวณอก คือโดยรวมแล้วก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่พ่อแม่นกไม่ได้คัดมาเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ นับว่าดีเลยนะครับ เรื่องคอสีเหลืองนะ อ่า เมื่อกี้ไม่ค่อยมีส้มนะครับ แต่ตัวนี้ส้มจ๋าเลยเห็นไหม แตกต่างกันนะครับ แต่ก็นับว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ โดยทั่วไปที่ ที่ ที่เห็นเห็นกันนะครับ อกค่อนข้างส้มเยอะนะครับ ซึ่ง เอ่อ นั่นหมายถึงการคัดสรรที่ เอ่อ อาจจะยังไม่นิ่ง ไม่นิ่งพอนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันแปลงร่างมาอยู่ในหัวดำเสร็จแล้ว อย่างที่บอกครับ หัวต้องดำ คอต้องส้มนะครับ อกต้องลึกนะ แต่พวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ยังไม่ถึงกับดีนะครับ ยังต้องพัฒนาต่อนะครับ อืม ก็เป็นวัตถุดิบในการพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ ถ้าใครที่ เอ่อ มีโอพลีนหัวดำที่ยังคอส้มอยู่นะครับ ก็ลองใช้เทคนิคต่างๆที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เอาไปใส่กับเขียวหัวดำ split blue บ้างอะไรบ้าง ที่มันมีส้มน้อยๆนะครับ พยายามคัดไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใส่ turquoise ด้วยอะไรด้วยเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ พยายามอย่าเพิ่งไปใส่กับนกที่มัน เอ่อ ยังไม่นิ่งด้วยกันนะครับ อย่างเช่นกรณีของพ่อแม่ของตัวนี้นะครับ ผมเอา เอฟ สี่ กับ เอฟ ห้า มาเจอกันนะครับ เอฟ สี่ เป็น split นะ เอฟ ห้า เป็นตัวแท้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี แล้วก็ เอ่อ มัน คือถ้าถามว่ามันยังใช้ได้ไหม ตัวเนี้ยมันยังใช้ได้ครับ เอาไปทำต่อได้สบายมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แต่มันก็จะช้ากว่านะครับ สวยช้ากว่าการที่เราเอาตีใส่เขียวไปเรื่อยๆนะครับ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็ทักทายถามไถ่กันมาได้นะครับ เอ่อ สำหรับลูกนกชุดนี้ พอมันเริ่มบินได้ก็คงไม่เอาออกมารีวิวแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาออกมานอกโรงเรือนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ